สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็พาคนงานมาลงถอนมันนะครับ นึกว่าแต่หมดงานถอนแล้วครับ ยังพอมีให้ได้ ทำอยู่ครับ ก็มันก็น่าจะอยู่ไม่เกิน8 เดือนนะครับ ดูจากหัวนี่ ไม่ค่อยใหญ่ครับ แต่ว่าไม่ใหญ่ถ้าไม่เน่าก็ได้ละ3 ตันนี่ได้อยู่แล้วครับ เข้ามาก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ดินลูกรังครับ ลงแต่เช้าวันนี้ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกครับพายุเข้า22 พฤษภาคม แจ้งเตือนฝนครับ มันมาตามนัดเลยครับ พื้นที่4 ไร่ครับ น่าจะได้อยู่ครับรถกว่าๆครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คูโบต้า L26 ครับ ลองเล็กๆ ขุดง่ายสบายๆครับ เพราะว่าขนาดใส่ความกว้างของล้อเขานี่ก็ประมาณ1 เมตรครับ ที่กลางล้อนะครับ จากกลาง ล้อซ้ายไปกลางล้อขวาครับ1 เมตร เชิงนี้ลองนี่ก็ เชิงดีนะครับ ไม่เน่าครับ แต่ว่า ทางท้ายสวนน่าจะเสียครับ เห็นตายไปเยอะครับ เดี๋ยวมาดู รถขุดของเราครับ วันนี้ลูกน้องขาดไป2ครับ ไม่งั้นจะซับตามตูดเลยครับ จะเอาให้เสร็จแต่หัววันเลยครับ ขาดหัวหน้าคนงานครับ ตอนนี้ราคาร่วงนะครับ ราคามันเนี่ยเหลือ 2 บาท 2,700 2,800 ครับ ต่อตันครับ จาก 3 บาท 50 มันลานนะครับ มันลานเคยขึ้นไปถึง 3 บาท 50 นะครับ หลังสงกรานต์มาราคาร่วงนะครับ เขาว่ามันนามันออกครับ มันนาเขตอื่นนะครับ มันนาส่วนใหญ่จะถอนแถวเขตบ้านกรวดละหานทรายนะครับ แต่อยู่โนนสุวรรณนี่ไม่มีนะครับ แต่ว่าก็ได้รับผลกระทบ โอเค เดี๋ยวไว้เป็นอีกคลิปหนึ่งตอนขึ้นกันแล้วกันนะครับ ช่วงเช้าก็ขอสวัสดีครับ แค่นี้ก่อนครับ